ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของ MiwDopper Channel นะครับวันนี้นะครับผม MiwDopper Channel จะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับอาหารง่ายๆนะครับนั่นคือไข่ลาวานั่นเองนะครับวิธีการทำจะเป็นอย่างไรไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับ
วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมการนะครับ1เลยมีไข่นะครับไข่ไก่2ใบนะครับ2นะครับโหระพานั่นเองครับ3นะต่อด้วยพริกสดนะครับพริกแจวพริกชี้ฟ้าหรือพริกขี้หนูก็ได้นะครับแล้วแต่เราชอบนะครับ วิธีการเตรียมพริกนะครับต่อไปเราจะเอาพริกนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับเอามาซอยเป็นแว่นๆนะครับเพื่อเอาไปโรยในไข่ของเรานั่นเองนะครับ ค่อยๆหั่นครับบางคนหั่นจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะครับแต่ผมชอบชิ้นโตๆครับ นี่หั่นออกไปเลย โอเคพริกเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ พริกนะครับเราก็หั่นไปเรื่อยครับเท่าที่เราต้องการนะครับ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะครับใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะนำไข่ไก่1ฟองนะครับตอกใส่ถ้วยนะครับตอกใส่ถ้วยนะครับ นี่ ตอกไข่ใส่ถ้วยครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราตีไข่จนขึ้นฟูนะครับ นี่เห็นไหมครับตีไข่ไปเลยครับ นะครับเมื่อเราตอกไข่ตีไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนผสมของไข่นั้นง่ายๆครับเพียงมีแค่ซอสปรุงรสนะครับที่ผมใช้คือแม็กกี้นั่นเองครับ ใส่ลงไปนะครับ1 2 3พอครับเดี๋ยวมันจะเค็มเนาะแล้วก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะไปขึ้นเตานะครับ ว่าจะเป็นไงต่อเดี๋ยวไปรับชมต่อเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเปิดเตา นะครับเสร็จแล้วตั้งกระทะ นะครับ ตามด้วยน้ำมันนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะอ้วน เพราะว่ากระทะที่เราใช้เป็นกระทะเชฟรอนนะครับ ต่อไปนะครับพอเห็นกระทะเริ่มร้อนนะครับให้เรานำไข่ที่เตรียมไว้นะครับเทใส่ได้เลยนะครับ นี่คนสักหน่อยนะครับคนสักหน่อยแล้วก็เทลงไปเลย เสร็จแล้วนะครับให้เราเอียงกระทะนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ไข่มันกว้างขึ้นนั่นเองนะ นี่เห็นไหมเต็มกระทะเลยทีนี้เราก็นำพริกที่เราเตรียมไว้นะครับโรยลงไปเล็กน้อยนะครับ โรยลงไปครับพอประมาณเนาะ นี่เห็นไหม น่ากินสิท่า ตามด้วยโหระพานะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เพิ่มดับกลิ่นคาวนะครับเพิ่มให้ไข่ของเราหอมยิ่งขึ้นนะ พอเราเห็นไข่เราเริ่มใกล้จะสุกนะครับเรานำไข่อีกใบหนึ่งที่เราเตรียมไว้เนาะเอามาตอกใส่ตรงกลางเลย นี่ น่ากินสิท่าทอดที่นี่หอมถึงนู่นเลย เสร็จแล้วก็นำพริกที่เหลือนะครับเอามาใส่ต่อได้เลยนะครับ นี่ไง ใส่ลงไปเลยนะครับ อุ้ยไข่แตก นี่ครับ แล้วก็ใส่โหระพาลงไปนิดหน่อยนะครับ ใครชอบหอมก็ใส่เยอะได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการกลับไข่ของเราเนาะ ดูนะครับว่าไข่เราเริ่มสุกหรือยัง โอเคเริ่มสุกแล้วนะ เอาละครับเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับไข่ลาวาของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ สแตนเสร็จแล้วนะครับสำหรับไข่เจียวลาวาของ MiwDopper Channel นะครับเหมาะมากครับสำหรับคนโสดเนาะ เมนูนี้นะครับทำง่ายกินสะดวกนะครับไม่อ้วนแถมมี ประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้หากคุณชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของ MiwDopper นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำอาหารในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับให้ดูนะครับไข่เจียวลาวาของเรานั้นชุ่มฉ่ำแค่ไหนนะครับนี่ตักขึ้นมานัวเลยสิครับ ฉ่ำมากเลยครับ อร่อยด้วย